สวัสดีทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อหุ้น IPO หรือว่าจะจองหุ้น IPO เนี่ยไม่ใช่เฉพาะ OR นะครับ ทุกตัวที่เราจะจองหรือว่าจะซื้อหุ้นเนี่ยสิ่งที่เราควรตอบได้คือ ผู้บริหารเขาจะเอาเงินเราไปทำอะไร กรณีของหุ้น IPO ไม่ว่าจะเป็น OR หรือตัวไหนก็ตาม ก่อนที่เขาจะขายหุ้นให้นักลงทุน เขาต้องมาแถลงข่าวก่อนว่า เขาจะเอาเงินเราไปทำอะไร ถ้าใครที่ฟังผู้บริหารไปแล้วนะครับ ปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ฟังว่าเขาจะเอาเงินเราไปทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ข้อมูลนี้นะครับที่ทุกคนจะได้ฟังเนี่ยเป็นคำพูดที่ ออกจากปากของผู้บริหารนะครับ เรื่องแรกนะครับเรามาคุยเรื่องการจองหุ้นกันก่อน การจัดสรรหุ้น OR เนี่ยไม่ว่าทุกคนจะจองวันไหนนะครับ ตั้งแต่ 24 ถึง 2 กุมภาเนี่ยทุกคนจะได้ 300 หุ้นมาก่อนหมดเลยนะครับ ส่วนใครที่ จองมากกว่า 300 หุ้นเนี่ย เขาจะให้เพิ่มทีละ 100 100 100 ทุกคนจะได้ทีละ 100 หมด จนกว่าหุ้นจะหมดนะครับ ถ้าหุ้นหมดปุ๊บเขาก็จะเลิกแจกทันที ส่วนเงินที่เหลือจะได้คืนหลังจาก 10 วันทำการนะครับ ประมาณนี้เขาจะคืนเข้าบัญชีเงินฝากที่เขาหักจากเราไปนั่นแหละครับ เขาจะคืนเข้าบัญชีนี้ ส่วนข้อที่2เนี่ยหุ้นทั้งหมดที่เขาเสนอขายเนี่ยมี 2,610 ล้านหุ้น บริษัทอาจจะพิจารณานำเข้ากรีนชูมาจัดสรรให้ผู้จองซื้อรายใหญ่และรายย่อยจำนวนไม่เกิน 390 ล้านหุ้น สิ่งที่ผมจะเสริมให้ก็คือกรีนชู กรีนชูเนี่ยมันแปลว่ารองเท้าเขียวกรีนชูเนี่ยผมขออนุญาตพูดเป็นภาษาคนแล้วกันนะครับ จะไม่พูดเป็นภาษาทางการกรีนชูคือหุ้นเสริมที่ใช้พยุงราคาหุ้น ไม่ให้ราคาหุ้นเนี่ยมันต่ำกว่าราคาที่เปิด IPO นะครับ มันใช้พยุงราคา ถ้าอธิบายให้เป็นภาษาที่เราเข้าใจก็คือเหมือนเบาะเสริมของรถทัวร์อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน หน้าที่ของอีกรีนชูเนี่ยก็คือพยุงไม่ให้ราคาหุ้นมันต่ำเกินไป ส่วนใหญ่บริษัทกลางๆ หรือว่าใหญ่ๆเนี่ยเขาจะใช้เพราะว่าเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักลงทุนนะครับ ไม่ให้ราคามันลงต่ำจนเกินไป ข้อที่3เนี่ยผู้จองซื้อกับเจ้าของพอร์ตต้องเป็นคนคนเดียวกันนะครับ บางคนเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่จองให้หรือว่าให้คนอื่นจองให้แล้วโอนเข้าพอร์ตเราแบบนี้ไม่ได้นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือหุ้น IPO ทั้งหมดเนี่ยจะขายให้นักลงทุนในไทย 83% แล้วก็ต่างชาติเนี่ย 17% แล้วก็ข้อ 5 นะครับ คนเดียวสามารถจองได้หลายแบงค์นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะรวมเข้ามาเหมือนจองแบงค์เดียวอยู่ดีนะครับ สมมุติว่าผมจองแบงค์เดียว 900 หุ้นกับ 3 แบงค์แบงค์ละ 300 หุ้นเนี่ยค่าเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันเลย ต่อมานะครับเป็น ด้านการดำเนินธุรกิจนะครับ เขาบอกว่าข้อที่1นะครับ ในอีก 5 ปีข้างหน้าก็คือปี 2564 ถึง 2568 จะใช้งบทั้งหมดเนี่ย 14,600 ล้านบาทนะครับ สัดส่วนที่จะใช้นะครับก็คือ oil นะครับก็คือธุรกิจน้ำมันเนี่ย 34.6% ธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมันก็คือ non oil 28.6% ธุรกิจต่างประเทศ 21.8 แล้วก็อื่นๆเนี่ยอีก 15% ข้อที่2นะครับเขาบอกว่าที่ลงทุนในธุรกิจน้ำมันเยอะ ก็เพราะว่ารายได้สูงสุดของปั๊มปตทหรือว่า OR เนี่ยยังเป็นน้ำมันอยู่นะครับ ธุรกิจอื่นๆของ OR ทั้งหมดเนี่ย ยังต้องพึ่งพาน้ำมันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับส่วนใหญ่ในช่วงแรกเท่านั้นยังต้องพึ่งน้ำมันอยู่ ข้อที่3นะครับจุดประสงค์ของ OR ไม่ได้จะเติบโตเพราะน้ำมัน แต่เขาจะทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตด้วยธุรกิจค้าปลีกก็คือส่วนที่ไม่ใช่น้ำมันนะครับ เขาจะค่อยๆขยาย ธุรกิจในส่วนที่เป็นของค้าปลีกเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมันกำไรสูงกว่าน้ำมันเยอะมากเลยนะครับ เขาก็เลยมี plan ที่จะขับเคลื่อนด้วยค้าปลีก แล้วก็สร้างระบบ Lifestyle Ecosystem ก็คือให้เป็นระบบค้าปลีกของปตทเนี่ยเต็มรูปแบบในอีก 3-5 ปีข้างหน้านะครับ เริ่มจากธุรกิจที่เป็นน้ำมันก่อนก็แล้วกันนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือ ขยายปั๊มปตทเนี่ยเพิ่มเป็น 2,500 สาขาในปี 2568 นะครับ ก็คือเฉลี่ยเนี่ยปีละ 100 แห่งนะครับ จากปัจจุบันเนี่ยมีแค่ 1,968 สาขานะครับ เขาจะเพิ่มปีละ 100 สาขาแผนประมาณนี้ ข้อที่2นะครับก็คือเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเนี่ยให้กลายเป็นศูนย์กลางค้าปลีกของชุมชนนั้นๆนะครับ ข้อที่3นะครับที่ OR ยังไม่ลุยเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าที่จดทะเบียนในประเทศเราเนี่ยมีแค่ 2% เท่านั้นนะครับ แต่ระหว่างนี้เนี่ย OR เขาก็มีปั๊มสำหรับชาร์จไฟด้วยนะครับ ประมาณ 25 แห่งทั่วประเทศ ตอนนี้ OR เขาลุยแค่นี้ก่อน แต่ถ้าในอนาคตใช้รถยนต์ไฟฟ้าเยอะขึ้น OR จะค่อยๆ ปรับและก็เปลี่ยนตามนะครับ แล้วก็ข้อที่4เนี่ยเขาจะเพิ่มศูนย์ซ่อมบำรุงรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ถ้ากรณีที่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถูกใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นธุรกิจที่จะใช้ขับเคลื่อน OR ให้โตนะครับ ก็คือธุรกิจ Non-Oil OR มี plan ที่จะใช้ค้าปลีกในการขับเคลื่อนให้บริษัทโตนะครับ แผนธุรกิจแผนแรกเนี่ยเขาจะเพิ่มกำไรให้บริษัทด้วยการค้าปลีก โดยการขยายสาขาแบรนด์ที่ตัวเองมีอยู่ แล้วก็ข้อที่2นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนั่นก็คือเพิ่มสาขาของคาเฟ่อเมซอนนะครับ จากตอนนี้เนี่ยมี 3,168 สาขานะครับ เขามี plan ที่จะเพิ่มอีก 2,100 สาขา ถ้าเขาทำได้ OR จะโตแบบแรงมากเลยนะครับทุกคน ข้อที่3เนี่ยเพิ่มสินค้าเบเกอรี่เข้าคาเฟ่อเมซอนนะครับก็คือลงทุนทั้งโรงงานผลิตเบเกอรี่ผงผสมเครื่องดื่มแล้วก็ศูนย์กระจายสินค้าของตัวเองนะครับเขาพยายามที่จะทำให้มันครบระบบนะครับข้อที่4นะครับก็คือขยายร้านไก่เท็กซัสที่ทุกคนเห็นอยู่ในปั๊มปตท.นั่นแหละครับอีก20แห่งต่อปีแล้วก็จะขายในรูปแบบแฟรนไชส์นะครับอันที่5ก็คือสัญญาร้านค้ากับ 7-Eleven เรื่องสัญญาเนี่ยผู้บริหารเขาพูดแล้วนะครับว่าสัญญา1รอบคือ10ปีตอนนี้ต่อไป2รอบแล้วและรอบที่2เนี่ยเหลืออีก2ปีในเบื้องต้นเนี่ยปตท.คุยกับ 7-Eleven แล้วว่าจะต่อสัญญากันตอนนี้เราอาจมองว่า เราเข้าปั๊มปตท.เพราะเซเว่น แต่เซเว่นก็ขายดีเพราะปตท.เหมือนกันก็ต้องดูว่า 7-Eleven เนี่ยในอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะต่อกับปตท.ไหมนะครับในมุมมองของผมเนี่ยอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคือ OR เนี่ยกับเซเว่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับถ้าเกิดว่าเซเว่นไม่ต่อสัญญากับปตท.เนี่ยก็อาจจะมีคนส่วนหนึ่งนะครับถ้าเซเว่นไปเข้าบางจากหรือว่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีคนส่วนหนึ่งที่ตามเซเว่นไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ระบบคงอยู่เซเว่นต้องต่อสัญญากับปตท.หรือว่า OR นั่นเองครับข้อที่6นะครับเพื่อทำให้เต็มระบบจริงๆนะครับปตท.เนี่ย เขาเข้าซื้อหุ้น Peaberry ไทย Peaberry ไทยเนี่ยเขาขายตั้งแต่เมล็ดกาแฟจนถึงเครื่องชงกาแฟนะครับการที่ปตท.เข้าหุ้น Peaberry เนี่ยมันจะทำให้ เราได้เครื่องชงกาแฟหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นกาแฟนะในต้นทุนที่ถูกลงมันจะส่งผลโดยตรงกับคาเฟ่อเมซอนจะทำให้ต้นทุนของคาเฟ่อเมซอนลดลงพอต้นทุนลดปุ๊บกำไรของคาเฟ่อเมซอนก็จะเยอะขึ้นมันทำให้บริษัทได้กำไรเยอะขึ้นนั่นเองครับและอย่างที่7นะครับก็คืออย่างสุดท้ายเขาจะเริ่มขายสินค้าที่อยู่ในปั๊มปตท.เนี่ยผ่านระบบออนไลน์นะครับโดยที่เขาจะจับมือกับ Flash Express นะครับในการส่ง Delivery ก็ต้องมาดูกันว่าในอนาคตเนี่ยปตท. OR เนี่ยเขาจะทำยังไงนะครับกับธุรกิจนี้ผู้บริหารบอกว่ามี plan ที่จะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับโลจิสติกด้วยเขามี plan เฉยๆนะครับแต่ยังไม่ประกาศออกมาว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ว่าคร่าวๆคือเขาวางโครงการไว้แบบนี้ เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับเขาบอกว่าปี 61 ที่กำไรเขาต่ำกว่าปกติเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเขาแตกบริษัทออกมาจากปตท.นะครับนั่นหมายความว่า OR เขาเป็นลูกปตท.นะครับการปรับโครงสร้างของบริษัทแบบนี้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะแจ้งว่าที่กำไรเขาหายไปเนี่ย มันหายไปจากค่าใช้จ่ายในการแตกบริษัทนะครับข้อถัดมานะครับปกติเนี่ยการขายน้ำมันกำไรของการขายน้ำมันนั้นต่ำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น plan ของ OR ที่จะทำเขาก็เลยย้ำอีกครั้งนะครับว่า OR ไม่ได้จะเติบโตเพราะธุรกิจน้ำมัน สิ่งที่จะทำให้ OR เติบโตก็คือค้าปลีกนั่นเองครับ คือทุกธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมัน ดังนั้นนะครับ สัดส่วนของค้าปลีกเนี่ย OR เขาจะเพิ่มสัดส่วนของค้าปลีกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากปั๊มปตท.ของเขานั่นเองครับ คือเขาจะทำให้เป็นสถานีน้ำมันด้วย แล้วก็ ทำระบบค้าปลีกเต็มตัวในปั๊มปตท.ด้วยนะครับ เรื่องโครงสร้างของปตท.เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ปตท.เนี่ยเขาเป็นบริษัทแม่หรือว่าบริษัทที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ลูกของปตท.ก็จะมี PTTEP PTTGC ก็จะมี pttor เนี่ยเป็นหนึ่งในลูกของเขานะครับ ปตท.เนี่ยมีลูกอยู่หลายบริษัทมาก ระบบที่ปตท.ทำก็คือ สมมุติว่าปตท.มีลูก 5 คนใช่ไหมครับ OR เนี่ยเป็นลูกคนสุดท้อง ระบบการทำงานของแก๊งปตท.เนี่ยเขาก็จะเอาแบบสินค้าจากพี่มาขายให้น้องอะไรทำนองนี้นะครับ ก็คือ ทุกอย่างของเครือปตท.เนี่ยมันจะเชื่อมระบบกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อ OR ก็จะได้แต่หุ้น OR นะครับ ก็คือจะได้ลูกคนเล็กไป แต่ถ้าเราซื้อปตท.เราจะได้ลูกของปตท.ทั้งหมดทุกบริษัทเลยนะครับ กลไกจะเป็นประมาณนี้ เรื่องสุดท้ายจริงๆนะครับ ก็คือเรื่องผลประโยชน์ของเราทุกคนนั่นเองครับ ก็คือปันผล ผู้บริหารบอกว่ามีแผนที่จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้ง ปันผลงวดสิ้นปีเนี่ยเขาบอกว่าจะปันผลในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาคมช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อก็ พิจารณาให้ดีก่อนว่า โครงการที่ผมพูดมาให้ฟังทั้งหมดเนี่ยสนใจไหมหรือว่า เรายังไม่มั่นใจกับ ธุรกิจน้ำมันหรือเปล่า อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้รายได้หลักของ OR คือ น้ำมัน ส่วนรายได้เสริมก็คือค้าปลีก แต่แพลนของเขาก็คือ ไม่ได้จะเพิ่มหรือว่าอะไรน้ำมันมาก แต่เขา จะเพิ่มในส่วนของค้าปลีกตามสาขาของปตท.ให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพื่อทำกำไรจากค้าปลีกให้เยอะขึ้น บริษัทจะโตจากค้าปลีกไม่ใช่น้ำมัน เพราะฉะนั้นความสนใจของผมเนี่ยก็เลย ชอบ OR นะครับ เพราะว่ากำไรของ OR เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามสาขาของค้าปลีกที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับสำหรับใครที่จะซื้อ OR ก็พิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเองว่าเราชอบไหมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเป็นคำแนะนำในการซื้อหุ้นจากผมละกันนะครับ ถ้าเราจะซื้อหุ้นตัวไหนไม่ว่าจะเป็นหุ้น IPO แบบนี้ที่ต้องจองหรือว่าเป็นหุ้นทั่วไปที่ทุกคนอ่านงบการเงินแล้วชอบ อย่างแรกที่ต้องดูคือผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารต้องรักษาสัญญา อย่างแรกก็คือถ้าเขาบอกว่าจะทำกำไรให้ได้ 15% ในโครงการที่เขาจะทำเนี่ย ถ้าเขาทำได้ 14% ปลายๆ 14.8 14.9% แบบนี้ถือว่าเป็นผู้บริหารที่รักษาสัญญา จะมีผู้บริหารบางคนที่บอกว่าจะทำกำไรให้ได้ 10% แต่ทำได้แค่ 5% แบบนี้คือผู้บริหารที่ไม่รักษาสัญญา ถ้าเจอแบบนี้ก็คือทิ้งไปเลยนะครับ ข้อที่2นะครับ ก่อนที่จะซื้อหุ้นตัวไหนเนี่ย เราต้องรู้ชัดเจนว่าเขาเอาเงินเราไปไหน แล้วก็เอาไปทำอะไร ข้อที่3นะครับ ให้ชั่งใจว่าการที่ซื้อหุ้นตัวนี้ หรือจะถือหุ้นตัวนี้เนี่ย ผลตอบแทนที่เราจะได้ในอนาคตมันคุ้มค่าไหม หรือว่าถือหุ้นตัวนี้อยู่ ผลตอบแทนมันคุ้มค่าไหมในการถือ 2-3 ปีที่ผ่านมา หรือว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ราคามันโตไหม ปันผลมันโตหรือเปล่า หรือว่า ปันผลมันน้อยลง บริษัททำกำไรได้น้อยลงเนี่ย ก็ให้พิจารณาติดตามบริษัทไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า เขาทำกำไรได้ดีสม่ำเสมอ หรือว่าทำได้ตามที่เขาพูดไว้เนี่ย แสดงว่าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่ดีก็ถือต่อนะครับ อันสุดท้ายก็คือกำไรของบริษัทเนี่ยต้องติดตามตลอดนะครับ ถ้ากำไรโต มันจะทำให้ทุกอย่าง ดีไปหมด แล้วก็ผลตอบแทนบทสุดท้ายเนี่ย มันจะลงมาอยู่ที่เราหมดเลย เราจะเติบโตไปกับบริษัท แล้วก็เงินของเราที่วางไว้ในหุ้นตัวนั้นเนี่ย ยังไงก็โตในระยะยาวนะครับ กรณีของ OR เนี่ยถ้าผู้บริหารเขาทำได้ตามที่เขาเคลมไว้เนี่ยบริษัทจะโตเยอะมากเลยนะครับทุกคน หลังจากที่ได้ฟังข้อสรุปของผู้บริหารแล้วแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณานะครับว่าชอบหุ้นตัวนี้หรือไม่ชอบ ถ้าชอบก็จองเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้ามีเพื่อนคนไหนที่สนใจ แต่ว่าเขายังไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ